เอ้ย Good morning ฮะ อะ Good morning ฮะ อุ้ยอะแสบตาเปล่าเอ้ย อะ Good morning ครับโซคินโซคินครับ เอ๊ะ อุ้ย เดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืด เฮ้ย
เห็นไหม เห็นไหม
โซคิน เป็นไงบ้างครับ เฮ้ย ป้าเอง เฮ้ยจ้องใหญ่เลย เฮ้ย ยื้ออะยื้อเออมีขี้เกียจมีขี้เกียจหน่อยเออ เฮ้ย เฮ้ยแต่ป้ากลับแล้วนะวันนี้นะ นะป้าจะกลับแล้วนะครับ เดือนเมษามาเจอกันใหม่เนาะสงกรานต์นะครับ เมษาผมก็แปดเดือนแล้วนะ แปดเดือนนี้ต้องจับเดินแล้วนะลูก เฮ้ยเร็วไปหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยแสบตาแสบตาโอ้ เอาป้าบังแสงให้เฮ้ย จี เอ้ยทำไมมองนานจัง เอ๊ะฟังป้าพูดเหรอ ฟังป้าพูดเหรอครับ หืม เป็นเด็กดีนะครับ หืมให้ยายเลี้ยงดีๆให้ยายเลี้ยงง่ายๆนะครับ ยายเลี้ยงผมนะตอนนี้นะ ป้ากับมีอยู่ ต่างจังหวัด นะ พูดเหมือนเราเป็นบ้านนอก ฮะ ป้ากับมีส่งเงินมาให้หนู ฮะ อืม โตขึ้นป้ากับมีก็จะให้หนูเรียนที่นี่แหละ เนาะ ดีไหม หนูจะไม่รู้เรื่องหรอกดีหรือเปล่าไม่รู้ เออ จะแยะยิ้มอีกอะ เออจะแยะยิ้มอีกอะ เออนอนฟังป้าพูดยาวเลยนะ เออ เย้ครับโซคิน อ่ะจับมือจับมือ จับมือ จับมือป้าหน่อย เอ้ย เอ้ย เอ้ยแสบตาแสบตาเอ้ยแสบตาแสบตา เออ ครับ เลยมองตาใช่ มองตานานใช่ <coughs> โซคิน เออครับรู้ชื่อตัวเองละ ป้าป้า เมื่อวานน่ะใครพูดอ่ะป้าป้า ป้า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 เนี่ย ป้าป้า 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 เออ ป้าป้า ป้ามานี่ล่ะ เมื่อวานใครทำเสียงล่ะ ตอนอาบน้ำน่ะหนูจำได้ไหมครับ ป้าป้า มามา นี่นะ อุ้ยกำมือแน่นเชียว กำกำมือนะกำนิ้วป้าแน่นเชียว เฮ้ย เออ เออ โอ้ ป้าอัดคลิปไปให้มีดูนะ ฮะ เออ จุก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  เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยยิ้มยิ้ม เออ นะ จำได้ไหมครับ ป้ากับมีชอบรูปตรงนี้เนี่ยนะพิมพ์ก็รูปตรงนี้ไอ้หนูหลับน่ะ ตอนหนึ่งเดือนสองเดือนนะจำได้หรือเปล่า อืมตอนหนูเด็กๆนะเด็กกว่านี้เยอะนะ ตัวเท่าแขนป้าเนี่ยอืมเออ จำได้หรือเปล่า อืม โอ้ผมไม่รู้ฮะผมจะง่วง จะง่วงจะหาวจะนอนอย่างเดียว อืม อืม เฮ้ย เฮ้ย แต่พาคุยด้วยอยู่ไหมเนี่ย ไม่รู้ฮะผมมองอย่างเดียว พูดอะไรก็ไม่รู้อืม อืม มีขี้เกียจ เหนื่อย เอ้ย นี่จำได้ไหมชอบพูดตอนสองเดือน เออเออ เออยิ้ม อะยิ้ม อืมโตคิน อุ้ยอุ้ย เอ้ย อุ้ย เอ้ยลิ้นผมก็มีลิ้นผมอยู่ข้างในนั่นแหละ ป้าก็เล่นลิ้นให้ดูอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมองใหญ่เลยเอ้ย เอ้ย ยิ้ม อ่ะยิ้มนะเออ นี่เหรอ เอออะซอคิน เออ ฮะ เออ